ได้แล้ววะ
Surprise, motherfucker.
โอเคผมตอนนี้เราอยู่ในการ Gamer KR tv นะผมตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft Pocket Edition กันใน challenge ที่มีชื่อว่า Lucky Block นะผมก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาเปิด Lucky Block กันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Lucky Block คืออะไรนะครับก็ Lucky Block ก็มันจะเป็นบล็อกพวกนี้แหละครับผมจะเป็นบล็อกเสี่ยงดวงนะครับผมถ้าเราโชคดีก็จะได้ของดีๆนะครับแต่ถ้าเราโชคร้ายเราก็จะได้ของเน่าๆมานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเปิด Lucky Block จนถึง อ่าทางสุดท้ายนะผมแล้วเราก็ต้องเอาของที่ได้จาก lucky block พวกเนี้ยไปฆ่า Wither นะผมก็ทางสุดท้ายจะมี Wither อยู่นะครับก็ เราต้องเสี่ยงดวงขอให้มันได้ของดีๆอ่ะจะได้ฆ่า Wither ได้ผมก็อันนี้คือของเริ่มต้นนะเผื่อมันได้พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสัตว์ประหลาดอะไรพวกนี้เราจะได้ฆ่ามันได้นะผมโอเคเดี๋ยวเราเอาของเริ่มต้นมาก่อนดีกว่านะครับโอเคหยิบมาหยิบมาของเริ่มต้นก็จะเป็นชุดเหล็กโอเคใส่ของเริ่มต้นกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปิด lucky block กันดีกว่าว่าเราจะได้ของดีหรือไม่ดีก็ก็ถ้าเราได้ของดีๆเราก็จะมาเก็บใน Ender Chest ครับผมก็ของมันจะได้ไม่หายนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกันดีกว่านะครับสาธุขอให้ได้ของดีๆโอเคปึ๊บอุ้ยโอ้ย อันนี้คือระเบิดใช่ไหมเราจะไม่ไปยุ่งกับมันละกันครับผม ปึ๊บอะไรวะเนี่ยโอ้ sugar sugar เดี๋ยวนะ sugar ไอ้ยาเสียโอ้โหผมตายแน่เลยว่ะเจอ sugar เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่าโอ้โหเปิดมาก็ได้ของแบบ <laughs> ของอะไรวะเนี่ยเปิดมาผมก็ได้ของแบบไม่โชคไม่ดีแล้วอ่ะโอ้โหโคตรโชคร้ายเลยอื้อ
ยหา ความรักความเมตตา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว creeper creeper อย่าเพิ่ง creeper โอ้โหของของแต่ละอย่างมันได้ของโชคดีบ้างไหมเนี่ยโอเค โห map ระเบิดเลยครับผมท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราเก็บของมาโอเค โอ้โห อุตส่าห์ขอให้ได้ของดีๆแม่งได้ของเน่าหมดเลย What the fuck ของเน่าทั้งนั้นโอเค แล้วดาบผมหายไปไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้วได้แต่ไม้ stick เออช่างมันนะครับเฮ้ยอันนี้แลกของได้ปะวะ เดี๋ยวนะไม่ได้ก็ผมช่างมันนะครับ ได้แล้ววะ
Surprise, motherfucker.
โอ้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 โหเดี๋ยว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 โอ้ lucky โอ้ย เฮ้ยได้ดาบได้ดาบเป็นดาบอ่า sharpness สามนะผมก็ใช้ได้อยู่โอเคเดี๋ยวเราเอาไปเก็บกล่องกันดีกว่านะครับเผื่อจะได้เอาไปสู้กับ Wither ได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้สำหรับ Ender Pearl กับของพวกนี้นะครับแต่พวกนี้แม่งไม่จำเป็นเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวเราเอาแอปเปิลออกมาแค่ครึ่งเดียวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวแม่งตายครับผมตายแล้วมันจะเป็นอะไรที่เปลืองแอปเปิลทองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดต่อกันเลยดีกว่านะผมท่านผู้ชม ปึ๊บโอ้ยระเบิดอีกแล้ว what the fuck ได้ระเบิดอีกแล้วว่ะ อะไรวะโอ้ย Ender Pearl โอเค อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยมึงวิ่งเร็วเกินวิ่งเร็วเกินไปไหมเดี๋ยวโอ้ย what the fuck เดี๋ยวนะกูได้อะไรวะผมได้อะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้ยซอมบี้ข้างชิบหายแล้วผมท่านผู้ชมเดี๋ยวนะซอมบี้ซอมบี้วิ่งเร็วไปไหมเดี๋ยวนะโอเคฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันซะเดี๋ยวนะมันโหยวิ่งเร็วเกินปะวะ เดี๋ยวนะซอมบี้แม่งโคตรโหดเลยว่ะซอมบี้ The Flash ครับผมโอเคแล้วฆ่ามันได้แล้ว โอ้โหซอมบี้ The Flash โอเคเดี๋ยวเราเปิดต่อเลยเฮ้ยอะไรวะโอ้ยได้ดอกไม้เพื่ออะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเปิด โอ้ย sugar เดี๋ยวนะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว sugar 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 ไอ้ยัสเดเดี๋ยวนะ sugar เดี๋ยวนะโอ้โห sugar ผมเกลียด shulker เพราะว่าไอ้พวกมันมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะผมท่านผู้ชมโอเค warp ลงมานะครับเราจะไม่ยอมบินขึ้นไปเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวเราตกลงมาตายหาแน่นอนครับผมโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบินลงมา ปึ๊บโอเคเราต้องฆ่า shulker ให้ได้โอ้ยได้ตัวอะไรวะเนี่ยชิบหายแล้วผมท่านผู้ชมเฮ้ยมันจะฆ่าผมว่ะ มันปล่อยรังแสแกมมานะผมโอเคโอ้ยตายตายว่ะตายว่ะโอ้ shulker แม่งโคตรโหดเลย shulker โหดไปไหม โอเคเดี๋ยวนะ โอ้ตีไม่โดนเลยว่ะ โอ้โห ผมเกลียด lucky block ก็ตรงนี้นี่แหละแม่งโชคไม่ดี คนโชคไม่ดีมาเล่นก็มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ โอเคผมยอมตายดีกว่าท่านผู้ชม เออผมยอมตายดีกว่าว่ะ ผมบินลงไปเลยโอเค โอ้ยชิบหายแล้ว ผมขอตีมันสักทีได้ไหมเนี่ยโอ้ โอเคตายเหอะ ชีวิตโอเคเดี๋ยวเรารีบไปเก็บของก่อนนะครับก่อนที่มันจะของจะหายก็ผมเดี๋ยวนะ มันยังไม่หายกันวะเนี่ยเดี๋ยวนะโอ้ยชิบหายแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรีบฆ่ามันโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวโอ้โห โอ้พลังอันแรงกล้าของมันนะผมท่านผู้ชม โอ้ยแล้วเป็นผมเห็นหน้าตัวอะไรวะเนี่ยโคตรหลอนเลย โอเคฆ่ามาแล้วได้แอปเปิลทองมาครับผมโอ้โหได้แอปเปิลทองเพิ่มครับ โอเคเป็นอะไรที่น่าจะได้ใช้ได้อยู่ครับผม แต่แม่งโคตรอึดเลยอึดเกินไปไหมบางทีก็อึดเกินไปนะและตัวนี้มันอะไรของมันวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดต่อกันเลยดีกว่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดจะหมด จะเปิดต่อได้จังไดโอเคผมบั่นไส้ตัวนี้ว่ะ พลังโหดเกินเปล่าวะถ้าพลังโหดผมจะไม่เข้าไปยุ่งแล้วกันโอ้โอ้เดี๋ยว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 ขอฆ่าหน่อยเถอะเดี๋ยวนะมวยโอ้ยโหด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 ผมไม่ยุ่งแล้วผมไม่ยุ่งแล้วขอโทษพี่ขอโทษพี่อย่าพี่อย่าพี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ บางทีพลังก็โหดเกิน guardian โอเคเปิดต่อครับเฮ้ยได้อะไรวะ โอ้อย่าเพิ่งมายุ่ง guardian เดี๋ยวโอ้โห โอ้เดี๋ยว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 โอ้บางทีก็โหดเกินนะ guardian นายอย่าเพิ่งมายุ่งเราเลย อย่านะขอเปิดต่อเป็นสวัสดิภาพ โอเคมันเหมือนมันจะทำให้เราเชื่องช้าด้วยนะผมท่านผู้ชม โอเคฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนโอ้ยมันอึดอึดมากอึดมากครับอึดมากครับ โอ้ยอึดเกินอึดเกิน โอ้โห แค่นี้ผมก็จะตายหาแล้วเนี่ย แค่นี้ก็จะตายแล้วผม ใจไปสู้กับ Wither ของยังไม่มีเลย โอเค ขอให้ได้ของดีๆ โอ้ได้ villager what the fuck โอเค โอเค villager นี่ แม่งไม่จำเป็น โอ้ยโอ้ยได้แม่มด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มดแม่มด โอ้โห what the fuck สองตัวเลย ชีวิตเนาะชีวิต ช่างอนาจใจเหลือเกิน เดี๋ยวนะ ชีวิต เจอแม่มดสองตัวไม่พอ เจอไอตัวไอหานั่นอีก ชิบหายแล้วเจอไอ guardian อีกครับผม เดี๋ยวนะแม่มดอย่าเพิ่งเข้ามานะ ขอละนะ โอเค ถ้าผมมีของดีๆนี่เรียบร้อยนะมึงสองตัว โอเคเดี๋ยวนะ แม่มดนี่ เป็นอะไรที่ไม่น่าจะดีเท่าไหร่เลือดผมก็จะหมดแล้วอ่ะ อย่าเพิ่งเข้ามานะ อย่านะ อย่านะ เห็นป่าวะ มันไม่เห็นผมครับผม โอ้ เกือบตายครับผมท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราต้องใช้คงต้องใช้ดาบอันนี้ฆ่ามันแล้วแหละ โอเคครับ โอ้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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่ อือหือ อือหืออย่านะเฮ้ยโอเค ตอนนี้ผมเชื่องช้าอยู่ครับผม โอ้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 ติดสถานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดสถานะ เดี๋ยวนะแม่มดมึงอย่าอย่าเข้ามานะอย่านะ จะตายแล้วนะ อย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ fucking shit เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ขอของดีๆหน่อย อือมันกะจะเอาผมไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมไปก่อน เออเออเดี๋ยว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 ตายตายเฮ้ยของ เอาของข้าคืนมา เจ้าแม่มดนางโง่ โอเค โอเค เดี๋ยวผมทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว โอเคฆ่ามาเลย อ่า โอเค ได้อะไรมาวะเนี่ย โคตรคุ้มค่าเลยว่ะ ได้อะไรมาก็ไม่รู้ไม้ stick สองอันนางโง่ๆนะผม เออ อะไรเพื่ออะไรวะเนี่ย เพื่ออะไรวะเนี่ย โอเคแล้วยังเหลือแม่มดอีกตัวแต่เราไม่ต้องไปสนใจมันละกันนะครับ มันก็อยู่ของมันฝั่งนู้นก็เรื่องของมันเถอะ เออ โอเค เหมือนยาสถานะเหลืออีกห้าวินะผม โอ้โห สำหรับใครที่อยากได้ Add-on Lucky Block นะผมก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description แล้วผมก็เอาไปใช้กันได้นะ โอเค อือหือและสองตัวนี้ สองตัวนี้แม่ง <laughs> โคตรโคตรเฟี้ยวปึ๊บได้เลยอุ้ยอุ้ยได้ชุดเกราะได้ชุดเกราะอุ้ยอุ้ยดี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 โอเคเดี๋ยวผมใส่ก่อนเลยแล้วกัน โอเคได้ชุดเกราะครับผมท่านผู้ชม โอ้ยฟ้ามีตาครับผมฟ้าเริ่มเอ่อเขาเริ่มให้ของผมดีๆแล้ว โอ้ย Ender Pearl Ender Pearl ครับผมอันนี้ แกะ เพื่ออะไรวะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามานะอย่าเพิ่งเข้ามานะอย่าเพิ่งเข้ามานะตัวนี้โอเค ขอของดีๆหน่อย อะไรวะ ได้เลเวลเพื่ออะไรวะเนี่ยโอเค Ender Pearl อีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยปึ๊บอะไรอ่ะไม่ได้เลยเลยโอ้โหของแต่ละอย่างเอ้ยได้กางเกงกับหมวกได้กางเกงกับหมวกโอเค enchant enchant เดี๋ยวผมใส่หมวกก่อนก่อนเลยแล้วกัน โอเคผมใช้ได้อยู่นะครับปึ๊บเอ้ยได้ยาฮิวยาฮิวโอ้ยระเบิดเดี๋ยวหนีเอาตัวรอดปึ้งโอเค โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยผมได้ lucky block ใหม่ว่ะ โอเคเดี๋ยวผมวางใหม่เลยแล้วกัน ผมได้ใหม่มาเจ็ดอันครับผม โอเคโอเค โอเควางวางวาง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดเปิดเปิดครับผม ปึ๊บ villager ปึ๊บขวาน อะไรวะ villager อีกแล้ว ปึ๊บอะไรอ่ะอุ้ยธนูธนูอุ้ยได้ได้ได้ธนูครับผมได้ธนูโอเค โอเค ได้ยิงทางไกลแล้ว ผมได้ยิงทางไกลแล้ว ปึ๊บ เอ้ยขวานอะไรวะขวานทองไม่เอาอ่ะ ไม้ stick โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  จระเข้ fucking shit เดี๋ยวนะโอเค อือหือเมื่อกี้จระเข้โผล่มาตกใจหมดเลย ปึ๊บอะไรวะ ไม่ได้อะไรครับผมโอเค อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขอกินแอปเปิลทองก่อน เดี๋ยวมันจะตายครับผม ฟึบ ปึ๊บเอ้ย creeper ปุ๊บโอ้โห โอ้โห โอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมึงมาอีกแล้วเหรอ มันมาอีกแล้วเหรอโอ้โหตัวนี้มาอีกแล้วครับไอตัววิ่งเร็วครับผมโอเค โอ้โหมันมาอีกแล้ว ซอมบี้ the Fat what the fuck เดี๋ยวนะซอมบี้ the Fat ทำให้ผมแบบได้สถานะหิวด้วยว่ะเฮ้ยแต่ดาบผมจะหมดแล้วว่ะจะต้องเอาไปสู้กับไอตัวนี้ด้วยโอ้เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ ตัวนี้มันจะทำให้ผมตายว่ะไอสองตัวเนี้ย ยิงโดนไหมเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บไว้ใช้ตอนสู้กับ Wither ดีกว่าอู้เกือบตายครับผมท่านผู้ชม ฟึบ โดนไหม ฟึบไม่โดนเอ้ยมันย้อนมันย้อนเดี๋ยวนะผมตายแน่เลยคราวนี้ โอเคเราต้องยอมรับชะตากรรมของตัวเองนะครับ ปึ๊บโอเคโอ้ยเดี๋ยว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 เกือบตายครับผมแต่ยังไม่ตายนะครับ โอเคผมพูดผมเกลียด Shulker มากว่ะ มันแบบมันทำอะไรโอเคฆ่าได้ตัวหนึ่งครับผม ปึ๊บอีกตัวหนึ่ง โอเคเรียบร้อยเก็บลูกธนูมา โอ้โห เป็นอะไรที่โคตรเฟี้ยว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาปึ๊บอะไรโอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วมึงลงไปเลยลงไปเลยโอ้โหมันบินได้ผมลืมไปว่ะเฮ้ยมันบินได้ว่ะโอ้ยเดี๋ยวนะมันผลักผมลงมาอย่ามายุ่งชีวิตผมเลย จะเอาไปสู้กับ Wither มันมันต้องไอ้ guardian นี่มาตลอดเลยผมผมโคตรเกลียดเลยเกลียด guardian กับ sugar มากเนี่ย ปึ๊บ villager ลงไปเลย เออไม่จำเป็นครับผมปึ๊บโอ้โอ้ได้เพชรได้เพชรได้เพชรโอ้อีกตัวหืมสองตัวเลยว่ะ ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเอ้าผมจะตีมันตายทำไมว่าจะเอามาช่วยโอ้เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะสองตัวนี้ไม่น่าจะใช่แล้วมั้ง สองตัวนี้ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะโอเคเมื่อผมจะได้เพชรมาสองอันใช่ไหมเดี๋ยวผมไปทำดาบเพชรเลยละกันครับผม โอเคเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปเลยนะครับขึ้นขึ้นขึ้น auto jump ขึ้นไปเลยปึ๊บไอ้นี่ขาลงเราต้องค่อยๆโดดนะครับอย่าเพิ่งมานะ ปึ๊บอะไรวัวเดี๋ยวผมขอฆ่านี่ก่อนแล้วกันเออแต่มันฆ่ายากมากอ่ะผมอยากจะบอกแล้วมันฆ่ายากมากครับผมท่านผู้ชม โอเคออกไปอยากเพิ่งเข้ามานะโอเคเดี๋ยวผมขอเปิดต่อเลยแล้วกัน โอ้ sugar เดี๋ยวนะ โอ้ what the fuck is sugar มันมาอีกแล้วเดี๋ยวนะ ฟึบโดนไหมไม่โดน ฟึบ โอ้เดี๋ยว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 ผมบินกลับก่อนแฟบปิ้งเดี๋ยวนะ โคตรเกลียด sugar เลยว่ะคือมันทำให้เราแบบคนไทยบินได้ครับผมท่านผู้ชม คนไทยบินได้โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเกือบตายแล้ว เกือบตายแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเรารีบไปเปิดต่อดีกว่าแต่ที่รู้ผมอืมมาอีกแล้วว่ะ กี่รอบแล้ววะเนี่ย <laughs> กี่รอบแล้ววะเนี่ยโอเคลงมาลงมา ผมจะไม่ยอมบินขึ้นไปเด็ดขาด โอเคเหลือหนึ่งวิครับผม อื้อโอเคโหยเกือบตาย ดีนะมีชุดเกราะอยู่ไม่งั้นนี่ด้องไปแล้วนะผมท่านผู้ชม โอเครีบขึ้นไปครับ เดี๋ยวเรารีบฆ่า sugar ก่อน มันมาอีกแล้วมันปล่อยมาอีกแล้วเนี่ยโอ้โอ้ fuck เดี๋ยวนะฆ่าไม่ได้ว่ะ อย่าอย่าอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งเข้ามาจ้าโอเค เดี๋ยวเรายิงจากทางไกลนะครับผม ปุ๊บ ไม่โดนเฮ้ยมันเปิดว่ะ ไม่โดนไม่โดน เปิดอ่ะโดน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 โอเคเดี๋ยวเราเก็บธนูของเรากลับขึ้นมาเอาไปสู้กับ Wither ครับผม โอเคเหลือสองอันนะครับ ปุ๊บได้อะไรวะอุ้ยได้อะไรวะเนี่ย ปุ๊บโอ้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 เกือบตายแล้วไง โอเคก็จบกับการเปิด lucky block เดี๋ยวเราต้องเอาของที่เราได้ไปสู้กับ Wither นะครับผม โอเค ของที่เราได้มันก็ <laughs> โคตรไร้ประโยชน์เลยบอกเลยครับผมท่านผู้ชมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามาของที่เราได้คืออะไรวะเนี่ยมัน เราได้อะไรมาบ้างวะ เราจะเอาไปสู้กับ Wither ยังไงวะเนี่ย อืมเดี๋ยวนะ มีเพชรสองอันกับอ๋อเราสามารถ craft อ่าเขาเรียกอะไรนะครับเป็นดาบเพชรได้ครับผมเดี๋ยวเรา craft เลยแล้วกันอือหือดาบเพชรดาบเพชรมีไม่รู้จะฆ่าได้หรือเปล่านะเพราะว่าของแต่ละอย่าง ของแต่ละอย่างที่ได้มาจากอ่าการเปิด lucky block นะผมคืออยากจะบอกว่า เอามาเพื่ออะไรวะ <laughs> เอามาเพื่ออะไรวะพวกพวกไอ้ไอ้พวกเนี้ยเออเอามาเพื่ออะไรวะเนี่ยผมก็งงอยู่นะผมแต่ก็น่าจะ ใช้ค่ามันได้อยู่หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเรา เอามาเปิด lucky เลยแล้วกัน ปึ๊บโอเคครับผมเตรียมตัวนะครับเตรียมตัว เตรียมตัวครับผมท่านผู้ชม เราจะสามารถฆ่ามันได้หรือไม่โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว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 ฆ่าฆ่าฆ่าเดี๋ยวนะ อือหือเดี๋ยวกินแอปเปิ้ลก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว fuck เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้ามาอืม โอ้ยยิงโดนปะเนี่ยโอเคน่าจะโดนอยู่นะครับธนูนี่น่าจะแรงใช้ได้ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตีตีเลยตีเลยตีเลยโอเคโอเคเปิดเปิดเปิดเลยโอ้ยเดี๋ยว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 ระเบิดมันจะระเบิดตัวเดี๋ยวนะกินกินกินโอ้มามามาแล้วมาแล้วโอ้ยตกตกตกโอ้ยมันทำเฮ้ยมันทำเป็นรูเลยว่ะเดี๋ยวนะ โอ้โหเป็นรูด้วย มันจะตายแล้วว้าวเข้าไปโอเคตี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 เลยโอเคตีตีครับผมโอเคตอนนี้เราใช้ธนูไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันเคลือบตัวเองแล้วผมเราต้องใช้การตีอย่างเดียวแล้วครับจังหวะนี้เดี๋ยวนะจะตายแล้วโอเค น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่ โอ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขอตีก่อนขอตีก่อนเฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วท่านผู้ชมมาตายแล้วท่านผู้ชมโดดตีเลย โอเค ผมจะโอเค โอ้โหของที่ได้มาจากการเปิด lucky ก็สามารถฆ่า Wither ได้ว่ะ โอ้โหนึกว่าจะแพ้แล้ว lucky block นึกว่า นึกว่าของมันจะแบบ ฆ่าแม่งไม่ได้อะ โอเคก็มันทำพื้นข้างล่างเป็นรูเลยนะผมก็ ทำเป็นรูได้ไงวะเนี่ย โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ของที่เปิดจาก lucky block ก็สามารถฆ่า Wither ได้นะครับผมก็โอเคนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอ่า challenge lucky block อีกก็อย่าลืม คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ด้วยแล้วกันก็ผมเดี๋ยวผมจะมาทำต่อนะครับ ถ้ากระแสดีอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าไม่ค่อยมีคนดูหรืออะไรประมาณนี้ ผมก็จะไม่ทำต่อแล้วกันนะครับผมก็โอเคนะครับเจอคลิปหน้าผม see you again ครับก็อยู่ด้วยแหละ โอ้ นึกว่าดวงดวงจะตกอะไรประมาณนี้ชิบหาย ก็โอเคผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ add-on lucky block ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ โอเค ดวงโคตรดี <laughs> เป็นอะไรที่โคตรจะเฟี้ยวฟ้าวนะผม